สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาฮอดเฮือนย่าเนาะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย อุดมสมบูรณ์ บ่ต้องซื้อนะ ผักเมซี่ซ้อม เบิ่งเด้อ
เอาใน โอ้โห เปื่อยเบิด เน่าเบิดเลยพี่น้อง ดูดิ ป้อง
ป๊าด ตัวพี่น้องเอ้ย ผักไก่ทองเลยนี่ ข้อยบ่มักผักอันนี้ เหม็นคาวข้อยว่า นะ เหม็นคาวผักอันนี้ ผักไก่ทอง ผักคาวทอง ผักบุ้งอันนี้ ปีนั้นแม่เปิดปลูกผักกะแยงอยู่นี่แหละนี่ ก็แต่พี่น้อง ต้นสาคูเด้นี่ ต้นมันสาคูเนาะ หลายขนาดพี่น้อง สิเอาเมือปลูกเลยนี่ สิคนเอาเมือปลูก น้อยหน่า น้อยหน่าก็คือมะเขียบนั่นแหละพี่น้อง นี่ นี่ โอ้ย ยังบ่สุกซ้ำ คิดว่าสุกแล้วบีบบางแฮงนึง ก็มันตาตีเนาะพี่น้อง ยังบ่สุก บ่สุก ผู้พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้เขี่ยวหมาก เอาไปเขี่ยวหมากผู้บ่แม่นใบชะพูเด้ ผู้เขี่ยวหมาก เนาะ ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดี